พายุลูกแรกเนี่ยผมเรียกพายุจากบุรีรัมย์ผมคิดว่าเป็นอะไรที่เราเริ่มเห็นถึงความแปรปรวนกับการเมืองในสภา พายุลูกที่สองเนี่ยผมว่าเป็นพายุเศรษฐกิจ มีความหวังมีความฝันอยู่บ้างว่าเดี๋ยวจะมีตังมาอะไรมาเอาเข้าจริงๆเนี่ยผมว่าสตังค์มันไม่ค่อยมา พายุลูกที่สามเนี่ยผมว่าเป็นพายุสตงวันนี้เนี่ยเพียงแค่เราไล่จับหาผู้รับผิดชอบกับการเสียชีวิตของพี่น้องคนงานไทย พี่น้องจากประเทศเพื่อนบ้านที่เข้ามาเป็นแรงงานให้เราเนี่ยเรายังเริ่มอะไรไม่ได้จริงจังสักอย่างหนึ่งพายุลูกที่สี่เนี่ยผมว่าพายุจากปากใต้ก็พัดแรงไม่หยุด ยิ่งตั้งแต่เทศกาลถือศีลอดหรือรอมฎอนใครที่เคยมีความหวังว่าเราจะเห็นรอมฎอนสันติจริงๆแล้วเป็นเทศกาลสีเลือดพอสมควร แค่สี่ลูกนี้เนี่ยผมว่าก็เป็นโจทย์ใหญ่สำหรับรัฐบาล แล้วต้องยอมรับว่าเป็นอะไรที่หนักหนาพอสมควร ถ้าจะมีพายุลูกที่ซ้อนกันอยู่เนี่ยก็คือความสัมพันธ์ภายในพรรคร่วมรัฐบาลกันเอง